สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ก็อีนางก็สิพาพี่ๆน้องๆออกผจญภัยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อีนางสิพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยว ไปเที่ยวของอ่าของคนที่อยู่แถวหมู่บ้านอีนางนี่วันยุงวันหยุดพักผ่อนเขาไปเที่ยวอยู่ไสกันเนาะค่ะเนาะอีนางก็มาอยู่ย้ายบ้านมาอยู่เทิงเกาะเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะอุสตาเรเนาะค่ะเนาะเป็นเกาะหนึ่งของประเทศนอร์เวย์นี่แหละค่ะ แล้วคนที่อยู่เทิงเกาะนี่ก็มีหลายหลังคาเรือนอยู่พี่น้องคะแล้ววันยงวันหยุดเขาไปเที่ยวไหนกันเนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้เข้าในมงในเมืองเขาไปเที่ยวไหนกันเดี๋ยวมื้อนี้นางสิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ไปค่ะเดินทางไปกันเลยอีนางก็แต่งตัวพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะพร้อมกับน้ำน้ำดื่มสองขวดค่ะ ของพ่อใหญ่ขวดหนึ่งของอีนางขวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าอีนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่เที่ยวของหมู่บ้านอีนางเนาะค่ะเนาะที่เขามักไปเที่ยวกัน ว่าเขาไปเที่ยวกันอยู่ไสก่อนอื่นเราจะขับรถไปจอดอยู่ที่หม้องจอดรถเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเดินไปกันต่อ ไปกันเลย ถึงแล้วจ้า <laughs> สถานที่เที่ยวของคนประเทศนอก คนคนนอร์เวย์ตามชนบทตามภูเขาตามเกาะนี่ก็เป็นอ่าสถานที่เดินป่าเนาะค่ะเนาะเดินป่าเที่ยวธรรมชาติค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำค่ะน้ำจืดจ้ะอ่างเก็บน้ำให้ว่าเป็นเขื่อนตรงพู้นบ่แม่นน้ำกินเนาะค่ะน้ำอันนี้น้ำสกปรกบ่ได้เชิงกับสกปรกหลายดอกแต่ว่าเขาบ่ได้กินกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นน้ำน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำที่เขาเอาเฮ็ดอ่าไว้เฮ็ดอ่าไฟฟ้าค่ะ อันนั้นโรงผลิตไฟฟ้าพี่น้องค่ะโรงผลิตไฟฟ้าน้อยๆเนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่สิย่างขึ้นไปเทิงนี้ค่ะไม่ได้มีบันไดให้ขึ้นไปย่างเลาะๆๆๆไปตามเขาค่ะ Vi kastar fisk nå. ย่างเลาะๆๆขึ้นไปตามเขาค่ะ พี่น้องนู่นย่างขึ้นไปเทิงเขาสูงพุ่นล่ะค่ะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะมีคนมาเที่ยวมาจอดขับขับรถขึ้นมาจอดเอาไว้ จอดเอาไว้แล้วก็ย่างขึ้นไปเทิงเขาเนาะค่ะป่าอยู่ป่าเขาอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ก็บ่ค่อยเป็นตาย้านดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีอ่าโจรมีขโมย หรือว่ามีสัตว์ร้ายดุร้ายส่วนมากก็จะมีแต่เก้งกวางพี่น้องแต่ก็แต่ก็บ่ค่อยเห็นดอกค่ะ เพราะว่าซุมนั้นเขาอ่าจะออกหากินตอนกลางคืน วันนี้โรงไฟฟ้าไม่ทำงานได้ไงไม่รู้บ่ได้ยินเสียงเลยค่ะ ปกตินี่จะได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเขื่อนมีป่าอยู่เด้พี่น้องค่ะแต่เป็นป่าน้ำจืด นี่จ้ะอีนางจะพาให้พี่น้องไปเบิ่งอ่าบันได บันไดที่บันไดจากตรงนี้ไปถึงยอดเขาเลยเนาะค่ะเนาะหลายชั้นเลยห้าร้อยเกินห้าร้อยกว่าขั้นพี่น้องคะครั้งที่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นสิพาอีนางขึ้นบอกโอ้ยตายแล้วบ่เบิ่งสังขารเจ้าของว่ะ <laughs> อีนางสิพาให้พี่น้องไปเบิ่งเป็นแบบขึ้นบันไดอย่างเดียวเลยเนาะค่ะเนาะบ่บ่ได้ย่างอ้อมเขา นี่ทางขึ้น การให้พี่น้องมาพี่น้องสิขึ้นบ่เอา พูด พี่น้องพูดนะพี่น้องคะสูงขึ้นไปพูดสูงขึ้นไปอีกเด้ เห็นนิ้วเห็นนิ้วอีนางบ่บ่ได้สุดเขตตรงนั้นเด้พี่น้องสูงขึ้นไปอีกค่ะ พูดนะ สูงขึ้นไปสุดๆพูดนะพี่น้องเออ <laughs> ปวดเข่าแน่นอนเลยครั้งครั้งที่แล้วอีนางย่างขึ้นไปกับพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าย่างขึ้นไปได้แค่ตรงนั้นค่ะปวดเข่าพี่น้องบ่ไหวก็เลยจะต้องหามองกระโดดลงหามองกระโดดลงแล้วก็ย่างอ้อมเอา ย่างอ้อมเลาะๆขึ้นเขาเอาพี่น้องคันให้ย่างขึ้นบันไดไปแบบนั้นบ่ไหวค่ะ <laughs> ไปเราจะไป ขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นบันไดไปหน่อยนึงแล้วก็ย่างเลาะตามเขามันก็จะมีบันไดขึ้นเป็นขั้นๆไปเนาะค่ะเนาะ เป็นจุดๆไปจ้ะ พ่อใหญ่ขึ้นไปก่อนแล้วค่ะ พ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่บอกว่าฉันคิดว่าเธอไปไปขึ้นไปทางนั้นขึ้นไปทางตะกี้นี่จ้ะ ไปพาพา พาขึ้นไปกันพี่น้อง เดินเขาเดินป่าออกกำลังกาย อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ยังดีค่ะ นี่ เดินขึ้นไปบ่สูงดอกพี่น้องคะบันไดนี่ก็ถึงตรงที่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ยืนนะจ๊ะแล้วก็ย่างเลาะตามเขาเอา ได้ลากกับวิดีโอ แต่ว่าย่างขึ้นมาเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวอีนางก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย หอบแหกแหกอยู่ ขึ้นกระไดตะกี้นี่ ก็จะมีทางให้ย่าง เลาะมาเป็นทางน้อยๆเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นตาย่านดอกค่ะมามาคนเดียวก็ได้ แต่เวลา เฮาสิไปไสมาไสเนี่ยคันว่าสิไปคนเดียวเฮาต้องบอก ต้องบอก ผู้ใดก็ได้สักคนหนึ่งเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเฮาหลงทางเนี่ย โดนแล้วบ่โดนโดนบ่กลับจักเทื่อเขาเขาสิได้รู้ว่าเฮาไปไสจังซี่นะ สิได้ไปหาเฮาถูก ขึ้นกระไดแรกมาบ่ทันหายเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นกระไดอีกแล้ว <laughs> ไป ดีเด้อว่าบันไดมันมันบ่ค่อยชันทำใด ขึ้นไปเรื่อยๆ
はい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 。
บอกแล้วอย่าอ้วน โอ้ย ฮะ Folk.
ธรรมชาตินอร์เวย์พี่น้อง
Super.
เงียบสงบจ้ะลมก็บ่มี <laughs> ฮ้อน ผู้เฒ่ายางน้ำหนา มีแต่หิน ยังมาหอดเครื่องทางแล้วค่ะ เครื่องผุดเครื่องทางมันจะมีจุดให้นั่งนั่งพัก ขึ้นไปนั่งพักก่อนพี่น้องมันจะมีโต๊ะนั่งให้นี่ โต๊ะหนึ่ง โอ้ย ย่างมาแค่นี้ก็เมื่อย โอ้ยห่อนคักอีหลีมานี่ บ่มีลมเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตรงนั่งพักอาจจะมีลมหน่อยจักหน่อยพี่น้อง ห่อนเอามากเลย เขาย่างไปต่อกันทางนี้จ้ะย่างเลาะๆไปเรื่อยๆตามทาง แต่ว่าเขาจะแวะนี่ก่อน มานั่งพักก่อนจะแป๊บหนึ่ง นี่ต้นบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยเด้เนี่ย นี่ จุดนั่งเล่นนั่งพัก มีตู้ไปรษณีย์พร้อมเห็นบ่ <laughs> ครึ่งทางแล้ว โอ้ย เพราะว่าทางนี้ก็บ่มีลมพี่น้องเลย อู้น้ำ จุดที่เราเริ่มเริ่มต้นกันตรงพูนพี่น้อง ตรงพูน เขาย่างเลาะๆขึ้นมานี่ มาหอดนี่ เมื่อยคัก <laughs> โอ้ยร้อน โอ้มีร่มอยู่ พูดถึงมาเดินป่าอยู่นอร์เวย์นี่ มันบ่มีสัตว์ร้ายดอกพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกว่ามันมีแต่เก้งแต่กวางนั่นแหละ แต่ว่าก็ตอนตอนตอนกลางวันก็บ่ค่อยเห็นพวกมันดอก มันหากินตอนคืน วินดูวัน หากินตอนคืน แล้วก็งูส่วนมากก็จะมีงู แต่ว่างูอยู่เมืองนอกอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่มันจะบ่ใหญ่ มันจะโตน้อย แต่ว่ามันก็มีสองแบบเนาะค่ะเนาะ มีแบบมีพิษแล้วก็แบบบ่มีพิษ ถ้าจะให้ดีก็อย่าเจอ มันจะเป็นงูตัวน้อยๆเท่านิ้วโป้งนี่ ลายลายลายมันจะเป็นลายขาวดำเหมือนทางม้าลายอะพี่น้อง นั่นน่ะมีพิษคัก พ่อใหญ่บอกว่าเวลาเธอเข้าป่าไปหาเห็ดหรือหาผลไม้นี่เธอต้องระวัง โก โอ้ย พ่อใหญ่ไปเหรอนั่งพักนี่บ่พอนาทีอยู่ โอ้ยมันคักพ่อใหญ่นี่ก็ได้ผู้ใดว่าผัวผัวหนูเฒ่าบ่เฒ่าเด้อ เราบ่เฒ่าเด้ นั่งพักตดว่าท่านหายเหม็นอยู่ไปเกี่ยว โอ้ย แล้วบอกว่าต้องระวังบางที่มันบางที่งูมันมีชนิดที่แบบว่าพ่นพิษค่ะ เวลาเฮาก้มเก็บเห็ดหรือผลไม้นี่เพราะว่าผลไม้ป่าแบบเนี้ยแบบบลูเบอร์รี่เนี่ย คนที่จะมาเก็บผลไม้ป่าขายเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องก้มต้องอิหยังแม่นบ่ล่ะเพราะว่าต้นมันน้อย ให้ระวัง ถ้าให้ดีก็ใส่รองเท้าใส่ถุงมือดีๆ ใส่กางเกงขายาวเวลาเข้าป่า คันสิใส่ขาสั้นก็ใส่ถุงเท้าสูงขึ้นมาแหน่จักหน่อยค่ะ มีทะเลสาบอยู่หน่อยๆ <laughs> เบิ่งยางดุมๆๆบ่รอเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยอิหยังมันเข้ารองเท้าวะ มีสะพานให้ข้ามเอา ตัว
Ikke det kommer mer her, så går det forbi.
สุดท้ายไป
Nei, nå får, nå får solen.
ฮะ
Nå får solen så det kommer, det kanskje her.
สุดท้ายไปบ่ฮอดเส้นชัยซ้ำพี่น้อง ฟ้าฮ้อง <laughs> ฟ้าฮ้องหลายรอบแล้วจ้ะพ่อใหญ่บอกโอ้ยโอ้ยกลับกลับกลับว่าซั่นเดี๋ยวฝนสิตกว่าซั่นพี่น้องคะฟ้ามืดครึ้มมาเลยแต่ก็บ่มั่นใจว่าสิตกมาฝั่งนี้หรือเปล่านะคะ ฟ้าร้องดังมากพี่น้องว่ามันฮ้อนอบอ้าวมาหลายมื้อแล้ว แต่ก็เบิ่งคงเบิ่งข่าวก็บ่เห็นมีบอกเดะล่ะสภาพสภาพอากาศว่าฝนว่าฝนสิตกพี่น้องอื้อย่างมาสิถึงย่างมาขึ้นเขาจั่งใดฟ้าฮ้องฝนตกเอ้ยฟ้าฮ้องว่าซั่นอีนางต้องฟ้าวกลับบ้านเพราะว่าตากผ้าเอาไว้นอกบ้านจ้ะแล้วก็มีเบาะนั่งเอาไว้นอกบ้านบ่บ่ได้เก็บเข้าโอ้ยฟ้าวกลับก่อนกำลังย่างลงเขาพากันย่างจำเอาจำเอาพี่น้องย้านฝนตกห่ำ สุดท้ายสรุปแล้วมื้อนี้ไปบ่ฮอดเส้นชัยซ้ำพี่น้องค่ะเดี๋ยวไว้มื้อหน้าเดี๋ยวอีนางคันมีโอกาสอีนางสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงยอดเทิงเขาเด้อค่ะเด้อรอบนี้ฟ้าวกลับบ้านก่อนพี่น้องเด้อฝนตกพุ่นน่ะท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่ พี่น้อง <laughs> โอ้ย